ถ้าฟอร์เรนไม่โดนแบนนะครับผมดามนี้บอกเลยว่าฟอร์เรนผมเก็บเรียบ ปลาไหลละกัน แผ่นเนี้ย ผมพูดตรงๆนะครับ ไอตัวที่มี sustain ทุกตัว ออกไกอา โหดทุกตัวจริง นะครับ เดี๋ยวนี้เขาเล่นอะไรกันวะ เขาเล่นเป็นสายแรงกันวะ ตีเร็ว เอาเส้นแรกละกันค่อยสลับของนะครับไปดูในเกมว่าจะเป็นยังไงใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน ห้า นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ แอด Golden เติมเกมและเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆต้องแอดมินต้นอย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เข้ามาดูผมยังไม่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องผมก็ฝากกดให้ด้วยนะครับใครกดไลค์กดติดตามขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งร้อยล้านพันล้าน กดปุ๊บมีเมียปั๊บ คอนเซปต์เดิมเลยกดปุ๊บมีเมียปั๊บเนี่ยรีบกดกันใหญ่ รออะไรกันอยู่ล่ะครับไอ้พวกไม่มีเมียมึงรีบกดกันดิ <laughs> ผมไม่เคยโกหกคนดูแหละครับใครที่กดไลค์ช่องผมกดติดตามผมได้ได้เมียมาคอมเมนต์ที แม่งเดี๋ยวคนดูหาผมโกหก ผมไม่เคยโกหกคนดูอยู่แล้วครับ แต่มันหายไปไหนวะโอเมน เฮ้ยมันเวทแดงเปล่าวะโอ้ผมผมลืมดูไอ้เหี้ยเปิดคลิปนานไปหน่อย อืมไม่เอา เอาแต่ว่า <laughs> ฝั่งเขาขึ้นไปเวทบนแล้วกูมาทำอะไรเนี่ย อืมดีแล้วล่ะครับ เพราะว่าปลาไหลมันเป็นตัวที่ค่อนข้าง late game ครับเราต้องรอของ ใจเย็นไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าถ้าเปรียบเทียบตัวเนี่ย ปลาไหลหรือว่าคิวกอดถ้าชนโอเมนเลเวลสี่ ว่าโอเมนน่าจะ มันน่าจะสู้เราได้ดีกว่านะครับถ้าพูดถึง ดี พี เอส แล้วก็ มีเกาะอะไรพวกนี้ครับ ผมว่า มันน่าจะสูสีอืมน่าจะสูสีดูดี เน้นฟาร์มนะครับผม เราจะเล่นแบบบ้าคลั่งเหมือนฟอร์เรนไม่ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเล่นฟอร์เรนสายบ้าคลั่งให้ทุกคนดูใครอยากดูฟอร์เรนสายบ้าคลั่งกดหนึ่ง แล้วก็คอมเมนต์ด้วย ว่าอยากดูครับพี่เดี๋ยวผมจัดให้เลยครับ มันยังมีสี่นะอันนี้ผมสามารถสู้ได้ ถ้าผมกด ulti มันล็อกได้ป่าวะโอเมน หู คือมันยังไม่สี่นะเว้ยผมเลเวลสี่ก่อนเขาอะ ของกูน่าจะนำด้วยแต่มันเอามันเอาผมเกือบตุย อันนี้ก็สื่อเห็นแล้วว่าโอเมนต้นเกมก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับถ้าชนกับคิวกอด คิวกอดปลาไหล อันนี้เป็น skin ฟรีนะครับที่จีทางเกมเนี่ยเขาเขาเปิดให้เล่นฟรีนะครับน่าจะสองวันป่ะเสาร์อาทิตย์ ใครยังไม่เล่นก็รีบๆเล่นเลยนะครับช่วงนี้เกมเข้าใจดีนะครับ เกม อาร์ วี เกมโคตรดี skin ก็แจกให้เล่นฟรี ใครจะไม่รักใครจะทิ้งไปได้ไงวะถูกป่ะ โอ้โห ใครจะไปเข้าไปแล้วครับ แต่ผมตามไป เงื้อ ล้อเล่นครับ ฟาร์มต่อ คือข้อดีของการที่ที่ผมเล่นคิวก่อนแล้วมันได้ฟาร์มเนี่ยมันทำให้ผมมันทำให้ผมได้พูดได้เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของตัว late game แต่ถ้าแต่ถ้าต้นเกมเราเจอโถมหนักมันก็ไม่ไหวนะครับต้องดู draft ฝั่งตรงข้ามเป็นหลักนะ ถ้าหยิบตัว late มาไม่ถึง late game มันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับไอตัวพวกเนี้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วยระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้มันกลับกันหมดแล้วว่ะ พระเอกมามันถอยกันทำไมวะ พระเอกมาแล้ว ไอ้นี่มันหลุดว่ะ คิวกรูดไม่ได้คิว โอ้นาคอนไม่สนใจเลยเฮีย ไม่มาตีคลิปกลางเฉย แต่ผมว่า นาคอสกับคิวกอดเวลามันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันสยองว่ะไม่เป็นตัวแยกดันทั้งคู่เลยไง ปลาไหลมันจะเป็นตัวที่ดันป้อมค่อนข้างเก่งนะครับ แต่มันมาอยู่กับนาคอสผมว่ามันไม่ควรว่ะแต่ไม่เป็นไรครับ คือต้องสลับหน้าที่นะถ้าผมแยกดันนาคอสก็ต้องไปรวมสักหน่อยก็ยังดีนะครับถ้านาคอสแยกผมก็ต้องไปรวมนะครับไม่งั้น damage ใน fight เราไม่พอ โอ้แต่เรามีคาเฟ่ว่ะ ทีมเราคือ late ยกตี้อะ late game มาสยองแน่ โอ้โห ไม่ late กันแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย มาดิ โอ้ ผมอยากให้ จี เอ็ม ปรับ skill หนึ่งคิวก่อนให้มันพุ่งได้สักสิบเมตรอะครับ พุ่งพุ่งทีครึ่ง map อะมันจะเป็นไปได้ไหมครับ รู้สึกว่า skill หนึ่งมันสั้นไปว่ะครับ จี เอ็ม เฮ้ยโอ้เกือบโดนลัด ฝั่งตรงข้ามต้องมีคนขึ้นตัดเลือดนะถ้าไม่ขึ้นตัดเลือดนี่คือซวยนะครับ โอ้ มาผมได้ทารอนละทารอนคือปลาไหลอะถ้ามันมี ไอทารอนต้นเกมผมว่ามันเก่งนะครับ ผมจะขึ้นเกาะฟ้าไว้ก่อนแล้วกัน เน้นโอการโอเมนนะครับเวลามันตี มัน trade ได้อะถ้าถ้าเรามีทารอน น่าจะรับสองหนึ่งไหวแต่ถ้าสามตัวนี้ไม่น่าไหวนะครับ ที่บอกครับคิวก่อนเป็นตัวดันบ้านค่อนข้างเก่งแต่ถ้ามันมาก็ถอย คือต้องระวังนะครับแผนนี้มันมีสเก็ตบอร์ดนะครับเวลา ฝั่งตรงข้ามตุยหรือว่าเขาเขา warp กลับบ้านเนี่ยเขาจะมีสเก็ตบอร์ดนะครับขี่ออกมาจากบ้านอันนี้ต้องระวังด้วย มันนี่เหมือน patch ก่อนที่ warp กลับบ้านแล้วมันต้องเดินแบบโง่ๆมาแผ่นนี้มันไม่ใช่ไงคือ อาร์ วี มัน advance ทำให้ อาร์ วี มันน่าเล่นขึ้นนะครับผมชอบนะ อันนี้พูดตรงๆเลยจากใจใครไม่ชอบก็แล้วแต่แต่กูชอบ โอ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาดิวะ คิดว่าไหวปะผมมีทารอนนะเว้ยมาดิ อยากเกิดก็เปิดมาเพื่อนสองหนึ่งไม่ถือว่าลุม โอ้โหแม่งเกือบไหวนะเว้ยเมื่อกี้สองตัวไอ้เชี่ยเหลือนิดเดียว ถ้านาคอสมันไวกว่านี้นะ เนี่ยครับอย่างที่บอก แผ่นนี้มันมีสเก็ตบอร์ด เงินอยู่ที่ไหนเราไปที่นั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามฟาร์มให้มันได้ไกลอาร์ได้เร็วที่สุดนะครับอยากรู้ว่ามันจะ sustain ได้แรงแค่ไหนนะครับสำหรับคิวก่อน ยูเอออกตัดเลือดไม่คุ้มอ่ะผมบอกเลยเกมนี้ เรียบร้อย โอ้ยซอยไม่ยั้ง โอ้ เจ้าแม่กะหรี่แม่งสองรอบและลาดกูเนี่ย มัน stat อะก็ถือว่าโอเคนะครับได้การเวทสองร้อยได้เกาะนะครับ มันเกาะมันเท่าๆกับไอ เกาะฟ้าเลยนะเว้ยไอเกาะน้ำแข็งนะครับ Shield of Loss โกงจัดอะ patch หน้ามี nerf แน่แต่ผมว่า มันอย่าเพิ่ง nerf เลยให้มัน
โจมตีป้อมศัตรู
ให้มัน meta สักหน่อยได้ไหมเออเอาตัวมาแก้แบบคนดูจะได้เลือกตัวมาแก้นะครับ คีร่ามันไม่น่าจะไหวกับผมนะตอนนี้ มาดี <laughs> มาดี คิดว่าจะรอดหรือจ๊ะ โอ้ไม่มี flicker ว่ะ
ของเราถูกโจมตี
แบบ ถ้าเป็นไอ้พวก mage ที่เป็น skill shot one shot อะยูเอะมวย อะไรพวกเนี้ยผมว่าไม่ไม่ค่อยคุ้มว่ะถ้าเป็นแผ่นนี้นะมันต้องเป็น mage ที่มันเป็น skill ระยะกว้างเป็น เอ โอ อี เช่นคิกซี่ที่มันจะพอแบบ skill กว้างๆโดนหลายๆตัวออกตัดเลือดมามันคุ้มอะไรเงี้ยครับ แต่เอาเป็นพวกเป็น mage ที่มัน one shot อะ เหมือนมวยอะที่มันต้องล้วงให้ได้ถ้ามันล้วงไม่ได้มันก็แทบไม่มีประโยชน์นะครับใน fight
ถูกส่งออกไปแล้ว
ต้องดูที่ดาร์ฟอีกทีนะครับ ดูดิ คิดว่าสมมุติอ่ะฝั่งตรงข้ามไม่หยิบมวยมามันจะปิดผมลงไหมถ้าผมเกิดขนาดเนี้ย ผมกด ulti สวนตีฟรี แม่งมีแค่หมัดผมมีค้อนหนักสิบโลตีทีเดียวหัวแตก คิดว่ามันจะไหวกับผมไหมล่ะครับ โอ้มึงไม่ให้กูว่าเพื่อน โอ้กลางโดนกลางโดนเอื้อ
ระวังป่าด้วย
จริงเพื่อนไม่น่าไฟนะตรงนี้นาคอสเขา จะเอา Dark Slayer นะครับ เวลาเห็นเพื่อนเอา object เนี่ยเราก็มาช่วยเพื่อนตีบ้านนะครับ Dark Slayer มันจะทำให้เราช่วยขึ้นบ้านได้ง่ายขึ้นนะครับพยายามเน้นที่ object เป็นหลักนะครับ ถ้าแปดนาทีขึ้นนะ เดินออกจากมึงก็โดน ทีมกูแม่งเปิดกันแล้ววะ มันเจ็บหมดมันเจ็บหมด แม่งผมแบบ ข้อเสียคือแม่งตามใครไม่ค่อยทันนี่แหละครับ เจอไอ้พวกเนี้ย กูจะไล่มันยังไงวะถ้าไม่มี flicker เนี่ย โอ้ อืม โอ้ยุย flicker สิบนาทีสามสิบวิ อืมทำอะไรจ๊ะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
double kill ตอนนี้ผมผมเริ่มเกิดแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามนี่น่าจะไม่ไหวกับผมแล้วนะ มีทางเดียวไม่ต้องหยิบอเลเตอร์มาหยุดผมว่ะ ไม่งั้นผมตียาว รู้ๆกันอยู่ ulti ล้างสถานะนะครับผมไม่โดนไม่โดนซีซี ให้ยุ้ยมัน poke ไปเถอะครับต่อให้มันจะ poke แม่นผมก็ดูดเลือดคืนได้อยู่ดี โอ้โอ้ carry กู กูไม่สนกูตีป้อม มาดิวะ ความเก่งของมันการตีบ้านนี่แหละครับ โอ้แต่ skill กูหมดซวยแล้ว กูโดนแล้วกูโดนแล้วเพื่อนช่วยช่วยช่วยเอื้อ โอเคอย่างน้อยได้สองป้อมถือว่าคุ้มครับผม เชี่ยโอเมนออกตัดเลือดเลยเหรอวะ ตัดเลือดจากโอเมนเนี่ยชิ้นเดียวเอาผมไม่ลงนะถ้า mage ไม่ขึ้นน่ะ คือถ้ายุ้ยอ่ะมันเลือกเป็น damage ล้วนแบบเนี้ยมันก็ต้อง poke ให้ตายนะครับถ้า poke ไม่ตายเราก็สามารถดูดเลือดคืนได้อยู่ดี มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับมันต้องเล็งให้โดน carry กับ mage ทีมผมอ่ะอืม ผมรับ skill ได้ชิวๆแล้วเฮ้ย โอ้ทอนโอ้โหทอนโคตรแรง ห้าวไปหรือเปล่า โอ้เมื่อกี้มันยิง mage ผมทีเดียวครึ่งหลอดอ่ะนัดเดียวเวอร์ไปเปล่าวะ โอ้ อืม โห shutdown ไอ้เหี้ยโอเมนมึงเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเมนไม่ไม่ต้องเจอคิวก่อน late game คีร่ามันก็เริ่มเกิดแล้วว่ะ ตอนนี้เกมอยู่ที่ สิบสี่นาทีสามสิบวินาทีนะครับผมสกอร์รวมที่ ยี่สิบต่อสิบหก นะครับเกมค่อนข้างสูสีดูดี วัดที่ late game อะครับ รอของกูเต็มก่อน เกมนี้ผมไม่ขึ้นก่อเกิดได้ผมรอสับนะครับจากดาบฟ้า ไม่อยากโดนลุมว่ะ คือได้เห็นภาพได้ชัดเนี่ยมันต้องโดนลุมนะครับ อันนี้ผมลอง set item นะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า patch เก่าอ่ะผมจะเล่นเป็นสายคีแล้วก็ เอ่อเคียวนะครับ แต่ว่าเคียวมันโดน nerf ไง ไม่ถึงหนึ่งวินะครับ ต้องถือไว้สี่นาที เฮ้ย มาเด โอ้โห เวอร์จัด เวอร์จัด ฝั่งตรงข้ามงงมึงตัวเหี้ยเลยเนี่ย โอ้โห นิดเดียว เออ ไม่ได้ปะ เมื่อกี้เห็นเลือดเด้งป่ะครับ ตัดเลือดชิ้นเดียวนี่เอาไม่ลงนะครับ ต้องมีหก หกชิ้นขั้นต่ำ เลือดน้อยแต่ละเปอร์เซ็นต์ ดูผม trade ให้ดู โอมินมีตัดเลือดนะ อ่ะดิ <laughs> มึงมาดิ ตี ตี สไลด์ตี ตี ตีเรียบร้อย คิดว่าจะไหวเลยจ้ะ ดูเลือดเด้งดิ โห โคตรเวอร์ สวยเพื่อน โห เมื่อกี้ถ้าคาเฟ่ไม่มายิงผมก็ไหวนะครับ เชเวอร์จัด
ยังไม่พร้อมแตกหมดแล้ว
เลือดผมไม่เต็มด้วยนะ โอมินมีตัดเลือดนะครับ เฮ้ยฆ่าฆ่าก่อนฆ่าก่อน โอ้โห ไม่หิวดาวกันทำไมวะ ไม่ปั๊มสองดาวก่อนวะ เกมนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมน่าจะได้ เอ็ม วี พี นะครับ อืม ได้เหรียญทอง ไอสัตว์ แต่ไม่ได้ เอ็ม วี พี เกมบั๊กเปล่าวะ เหรียญทองแต่ไม่ได้ เอ็ม วี พี นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเกมนี้ผมได้สองดาว damage ผมว่าน่าจะต่ำ ไม่น่าจะต่ำกว่าสองแสน อืม แสนหนึ่ง โห damage ผมเยอะสุดในทีมนะครับผม ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอเทมก็ประมาณนี้เลยนะ แต่เลือกได้ครับว่าเราจะเอาเป็นโบเคนหรือว่าจะเอาเป็น spear หรือจะเอาเป็น มูลา ก็ได้นะครับ เอาไว้ตีไอ้พวกแท้งนะครับ แต่ว่าเกมนี้ผมเลือกโบเคนแต่มันก็แรงอ่ะ ตีพวกไอ้ตัวบางๆ carry mage อะไรพวกนี้ครับ ป่าอะไรเงี้ยมันก็ตีเข้าเหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าเก่งนะครับผม คิวกอดไกอา นะครับ ได้เรื่องเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่เอาไม่ลง ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรตุ๊ดตุ๊ดชุยอยากให้ผมทำคลิปตัวอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน